สวัสดีครับน้องเค 9PK Channel ผมวันนี้จะคุยเรื่องอยากเป็นช่างภาพให้เก่งต้องทำยังไง
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが。
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะจากรับชมมาคลิปแรกจนถึงคลิปปัจจุบันนะก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่าคลิปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวทัศนคติส่วนตัวดังนั้นขออนุญาตอย่าดราม่าแล้วกันนะคำว่าเก่งเนี่ยขอเข้าเรื่องเลยนะกันนะคำว่าเก่งเนี่ยนิยามคำว่าเก่งเนี่ยมันไม่มีไม้บรรทัดชี้วัด ดังนั้น เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเก่งมันก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบข้างคนรอบข้างเขานิยามให้กับเรา เราอาจจะรู้สึกว่าเราเก่ง แต่เราจะรู้ได้ไงว่าเราเก่งก็ต้องไปถามคนรอบข้างเราว่าเราเก่งจริงหรือเปล่าถูกไหมคือเราเชื่อว่าเราเก่งอะแต่ถ้าเกิดคนรอบข้างบอกว่าคุณไม่เก่งก็คือทำไงได้ก็คือคุณไม่เก่ง <laughs> ทีนี้ไอ้คำว่าเก่งมันก็ขึ้นอยู่กับรสนิยมของคนที่อยู่รอบๆตัวเราดังนั้นบางทีอะเราไม่สามารถรู้ได้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันดีหรือยัง เพราะว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างสมมุติ ช่างภาพหลายๆคนเนี่ยติดกับดักคำอวยในเฟซซึ่งพอโพสต์รูปไปคนกดไลค์คนชมคนอวย ก็จะอยู่อย่างตรงนั้นพอมีคนไปคอมเมนต์ว่าเอ้ยมันไม่ดีอย่างนี้งี้ก็จะแบบ อีโก้ขึ้นมาทันทีว่าเอ็งเป็นใครวะ ก็ชอบแบบนี้ทำไมอ่ะใครๆก็ทำกันนะทั้งที่แบบว่าใครๆทำกันมันก็ไม่ได้แปลว่าดีไง คุณต้องเข้าใจบริบทด้วยว่าไอ้คนนั้นเขาทำอ่ะมันเป็นอย่างนี้แต่พอคุณทำมันเป็นอีกแบบนึง ไม่ใช่ว่าคุณทำแล้วมันเหมือนกันดังนั้นเขาทำไม่ได้แปลว่าดีหรือการที่คุณไปก๊อปปี้เขาทำแบบเขามันก็ไม่ได้แปลว่าดีต่อคุณอีกส่วนหนึ่งคือสมมุติผมเห็นไอ้คนนี้มันเก่ง ผมจะไปสอนให้มันเก่งกว่าเดิมทำไมในเมื่อถ้ามันเก่งขึ้นมามันก็แบบเป็นหนามยอกอกเราอะอาจจะเป็นคู่แข่งทางการค้าการถ่ายภาพรับงานอย่างเงี้ยมันยิ่งเก่งมันยิ่งน่าหมั่นไส้อย่างเงี้ยคนเก่งคนที่เขาเก่งกว่าเขาก็จะไม่ค่อยอยากแนะนำเราไอ้คนที่อ่อนกว่าก็ไม่กล้าแนะนำเพราะเราเก่งกว่าอะไรแบบเนี้ยเขารู้สึกว่าเราเก่งกว่าก็เลยทำให้หลายๆคนติดกับดักในเรื่องของคำอวยหน้าเฟซทีนี้อะไรล่ะจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะสามารถรู้ได้ว่าเราเก่งหรือไม่เก่งอีกอันหนึ่งที่สามารถช่วยได้คือเรื่องของการประกวดครับการประกวดมันเป็นเปรียบเสมือนไม้บรรทัดอย่างหนึ่งนะแต่ว่าต้องเข้าใจก่อนไม้บรรทัดในแต่ละที่อ่ะไม่เหมือนกันอย่างสมมติคุณใส่ landscape เงี้ยคุณอาจจะไปงาน fine art ช้าง fine art หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะมีประกวดทั้งปีผมจำไม่ได้เว็บไซต์อะไรวอเนี่ยนะฮะมันจะมีเป็นเรื่องของการประกวดทั้งปีเลยว่ามีที่ไหนประกวดอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดกรณีอย่างเช่นอยากจะไปทาง portrait สาวๆบิกินี่ non bikini no bra topless fine art Beautiful Thailand นั่นก็ Mr. Fox ครับก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเป็นแนวแบบสาวๆผู้หญิงกับสถานที่ผู้หญิงกับความเซ็กซี่อันนั้นคือ Mr. Fox แล้วถามว่าในสนามประกวดพวกนี้มันสามารถบ่งชี้ความเก่งของคุณได้ไหมส่วนหนึ่งคือคุณได้แข่งกับคนอื่นเขาแต่ว่าไม้บรรทัดเราคุณต้องเข้าใจก่อนนะแก่นในแต่ละสนามอย่างเช่น Mr. Fox แก่นของเขาคืองานเซ็กซี่ถ้าคุณไปแบบ portrait ธรรมดาหรือไปแบบ art จ๋า art จนแบบมันลึกจนเกินไปจนผู้ชมเขาเข้าไม่ถึงงานผมใช้คำว่างานมันย่อยยากโอเคคุณเข้าใจไหมเหมือนกับมันเกินพอดีก็คือไม่ดียกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพก็คือสมมติคุณ ไปคุยกับแม่ค้า คุณซื้อของเต็มที่แม่ค้าก็บวกลบคูณหารเขาคุยในเวลนี้เขาเข้าใจ แต่สักพักหนึ่งคุณไปคุยแบบ sine cos tan การหาองค์ประกอบพื้นที่ blah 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 หรือกฎฟิสิกส์กับเขา เขาจะแบบพูดอะไรไม่เข้าใจ จริง สิ่งที่คุณพูดคืออาจจะเป็นการคำนวณชั้นสูง แต่ คนที่เขาสื่อสารกับคุณเขาเข้าไม่ถึง เขาจะรู้สึกว่ามึงเวอร์ไปอะไรแบบเนี้ยมันเกินไปนั้นเกินพอดีก็คือไม่ดี อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นนะฮะ ดังนั้นเราต้องรู้ว่าไม้บรรทัดแต่ละงานเนี่ย แต่ละสถานที่ที่เราไปประกวดเนี่ยไม้บรรทัดเขา วัดประมาณไหน แก่นของเขาคืออะไร แล้วเราก็ทำให้มันอยู่ในเลเวลของไม้บรรทัดนั้นๆ คำว่าอยู่ในไม้บรรทัดไม่ได้แปลว่าคุณออมแรงหรือคุณสู้ไม่สุดมือ คุณสามารถใส่เต็มที่กับมันได้ในทิศทางนี้ อย่างผมเองอ่ะ ผมเป็นช่างภาพสายงานแต่งงานอีเวนต์ บวชปริญญาพวกเนี้ย แล้วผมไม่ใช่ช่างภาพถนัดไปทางถ่ายเซ็กซี่หรือถ่าย portrait ผู้หญิงอะไรมากมายนัก เราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเราวันหนึ่งเราไปใน way นั้นอ่ะเราจะสามารถสู้กับเขาได้ไหม เราเจ๋งพอไหม แต่บนสนามเนี้ยไม่ใช่ตัวชี้วัดว่าผมถ่ายงานแต่งสวยไหมนะ <laughs> นึกออกปะมันเป็นอีกสนามมันเป็นอีกสนามหนึ่งที่เราอยากจะวัด skill อีกทางหนึ่งแต่มันไม่ใช่ตัวบ่งชี้ว่าเราถ่ายงานแต่งสวยหรือเปล่าแต่ถ้าเราถ่ายตรงนั้นสวยได้มันก็โอเคก็คือเราก็ดีใจในส่วนนั้นอะไรประมาณนี้นึกออกไหมฮะมันเป็นไม้บรรทัดที่ไม่ได้บ่งชี้ทุกอย่าง แต่ว่ามันก็จะมีแก่นสารมุมมองของเขาที่เขาจะนำเสนอในการประกวดกับเราอะไรประมาณนี้นั่นก็คือเรื่องของการหาไม้บรรทัดมาวัดตัวเอง ทีนี้ถ้ากรณีคุณอยู่ในสายงานแต่งงานอะไรพวกนี้ล่ะ ไม้บรรทัดมันคืออะไร คนก็บอกไม่ได้อีกมันคือความชอบของลูกค้า ทีนี้ลูกค้าแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันดังนั้นกลุ่มลูกค้าที่ชอบคุณก็คือเขาจะมองว่างานคุณเจ๋งงานคุณเก่งอะไรประมาณนี้ get เนาะอันนี้ก็คือเรื่องนิยามของคำว่าเก่งในสายตาช่างภาพ หรือเก่งในความหมายของผม ทีนี้ขั้นตอนการที่คุณจะไปเก่ง <laughs> ใช่ขั้นตอนกันอีกเอาเป็นว่า วิธีการเก็บเวลแล้วกันเก็บเวลให้คุณเข้าใจ แล้วหาตัวตนของคุณเจอ เพื่อที่จะต่อยอดในความเก่งของคุณ มันอาจจะเก่งขึ้นหรืออาจจะไม่เก่งขึ้นอันนี้ผมก็บอกไม่ได้ แต่ว่ามันคือแนวทางในการต่อยอดของคุณแล้วกันใช้คำนี้แล้วกัน อันแรกคือ comfort zone comfort zone คืออะไร คือ การถ่ายภาพแบบ safety ในตัวคุณเลย หลายๆคนที่ผมรู้จักจะมีกล้องกับ fix 50 ถ่ายสาวๆ ก็จะถ่ายสาวๆด้วย fix 50 ตลอดแล้วก็มาลงเฟซคนก็ชอบ คนก็ happy สาวๆก็ชอบ ทุกคนก็สาวๆก็จะเดินมาหาช่วยถ่ายหนูหน่อยอ่ะพอ fix 50 ทีนี้คุณถ่ายไปสักพักหนึ่งคุณรู้สึกว่ามันตัน มันน่าเบื่อ มันอิ่มหลายๆคนอิ่มมันตันจะทำยังไง ผมก็โยนโจทย์ให้ว่าอย่างหลายๆคนที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ผมรู้จักนี่แหละผมก็โยนโจทย์ไปลองเปลี่ยนดูไหมลองจาก fix 50 เป็น 1855 ดูไหมอะไรแบบเนี้ยโอเคเขาก็เอา 1855 ไปลองถ่าย สักพักหนึ่งเขาก็เปลี่ยนเป็น fix 50 กลับมาเหมือนเดิม ผมก็ถามอ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เดี๋ยวน้องเขาว่าเอาใช้ 1855 ถ่ายแล้วมันนึกไม่ออกจะถ่ายยังไง เราก็เลยแบบกลัวน้องมาเสียเที่ยวเดี๋ยวมีปัญหา นั่นหมายความว่าเริ่มกลัวกระแส feedback มันจะไม่ดีถูกไหมฮะพอกลัวกระแส feedback ไม่ดีก็ไม่กล้าที่จะออกนอกกรอบพอออกนอกกรอบไปทีนี้ก็นึกไม่ออกว่าจะต้องทำยังไงเพราะไม่เคยออกนอกกรอบไม่เห็นภาพไม่เข้าใจทีนี้หลักการของการใช้เลนส์วายในการถ่าย portrait อย่างเงี้ยคืออะไรคุณต้องไปหาเรื่องของเส้นนำสายตาหา texture หาเลขาคณิตในภาพหาอะไรที่มัน เป็นลูกเล่นในการถ่ายภาพอะไรประมาณนี้ มันจะทำให้ภาพดูแปลกหูแปลกตามากขึ้นมันเป็นเรื่องของมุมมองมากขึ้นแน่นอนเมื่อภาพแปลกหูแปลกตามันจะไม่ได้ไปโฟกัสที่ตัวนางแบบ 100% แล้วแต่มันจะเป็นโฟกัสเรื่องของภาพรวมคุณก็จะได้เรื่องของมุมมองแต่ว่ามันก็จะไป drop ความเป็น portrait นางแบบลงทีนี้เวลาผมถ่ายเนี่ยผมก็จะเอาทั้งสองอย่างทั้ง portrait ด้วยเพื่อให้นางแบบไป pose กับเพื่อตัวผมเองที่ผมชอบอะไรแบบนี้เวลาเราถ่ายก็จะ safety แบบนี้คุณต้องฉีกกรอบ comfort zone เอา fix 50 ออกมาให้ได้ก่อนแล้วพยายามใช้เลนส์อื่นๆด้วยที่ทำให้คุณ เปิดโลกทัศน์มุมมองเมื่อโลกทัศน์มุมมองคุณมันกว้างมากขึ้นคุณก็สามารถหยิบใช้สอย ความรู้ความคิดของคุณได้หลากหลายมากขึ้นนั่นคือส่วนที่1ส่วนที่2เมื่อก่อนผมเป็นเลยอีโก้จัดเป็นช่างภาพอาชีพรับเงิน ทุกครั้งที่ลั่นชัตเตอร์ต้องได้ตังค์อะไรแบบเนี้ยเมื่อก่อนผมเป็นแล้วเรารู้สึกว่า ทุกครั้งที่เราจับกล้องคือเราได้ฝึกแล้วเราไปฝึกในงานของลูกค้าทุกๆครั้งเรารู้สึกว่าบางครั้งมันช่วงปีแรกๆเลยอ่ะ30 นาทีแรกอย่างงานถ่ายปริญญาอย่างเงี้ย30 นาทีแรกมันตันมากๆเลยคิดอะไรไม่ออกจนสักพักหนึ่งอ่ะมันจะคิดได้แล้วอ๋อไปอย่างนั้นไปอย่างนี้ไปอย่างง้นผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วขนาดนักฟุตบอลเก่งๆอย่างโรนัลโดอย่างเงี้ย เขายังต้องซ้อมเลยยังต้อง weight training เลย ทั้งๆที่เขาแบบ เตะบอล2ถึงนัด2นัดต่อสัปดาห์3นัดต่อสัปดาห์อย่างเงี้ยแต่เขาซ้อมทุกวัน weight training ดูแลร่างกายฟิตร่างกายเฮ้ยเราเป็นช่างภาพอะเราอยากเก่งเราไม่ซ้อมเหรออยู่ๆเราไปลงเตะในสนามทุกครั้งเลยมันก็ไม่ได้นะแล้วจะทำยังไงให้เราดีขึ้นเพื่อที่จะไปพัฒนางานลูกค้าล่ะถ้าในเมื่อลูกค้าก็ยังลูกค้าอยู่อย่างเงี้ยแล้วเราจะไปเปิดมิติมุมมองโลกทัศน์ได้ยังไง ผมก็เลยตัดสินใจว่าฉันจะต้องถ่ายงานอื่นๆบ้างและถ่ายเล่นบ้างถ่ายเที่ยวบ้างถ่ายอะไรพวกนี้เพื่อที่เป็นการเปิดโลกทัศน์ตัวเองหาโทนสีหา ท่าโพสหามุมมองแปลกๆสถานที่ตรงนี้มุมมองแบบนี้เพื่อที่จะไปประยุกต์ใช้ในงานของตัวเองอ่ะ อันนั้นคือเรื่องของการฝึกซ้อมดังนั้นหลายๆคนโตขึ้นมาเก่งขึ้นมาแล้วไม่ซ้อมไม่ถ่ายเล่นไม่อะไรเดือนนึงถ่ายครั้งนึงแล้วคุณจะคาดหวังว่าคุณจะเก่งก้าวกระโดดมันเป็นไปไม่ได้คุณไม่ถ่ายเสร็จมาเนี่ยสิ่งที่คุณกลับมาก็คือคุณต้องมาแต่งภาพดังนั้นคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าการที่คุณวัดแสงตรงนี้มาแล้วมาแต่งภาพแบบนี้จะได้ผลลัพธ์แบบไหนการที่คุณไปวางแบบไว้ตรงจุดนี้แล้วแต่งภาพแบบนี้จะได้ประมาณไหนนั่นหมายความว่าคุณจะได้เรียนรู้เรื่องของสารตั้งต้น และการเอาตัวรอดหน้างานถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ดีกว่าไปตายหน้างานอย่างน้อยคุณรู้แล้วถ้าเจอหน้างานแบบนี้คุณจะต้องแบบนี้อะไรแบบนี้ครับนั่นก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมเรื่องของอุปกรณ์คุณต้องเข้าใจแล้วว่าอุปกรณ์ในแต่ละชนิดเนี่ยมันมีหน้าที่ช่วยเหลืออะไรคุณได้บ้าง แฟลชช่วยเหลืออะไรได้บ้าง High Speed Sync คืออะไร softbox แบบไหนให้ค่าอะไรแบบไหน สิ่งต่างๆเหล่านี้ควรรู้ไว้เป็นเบื้องต้น เพื่อที่พอคุณผ่าน choice ที่ 2 มาแล้ว คุณฝึกซ้อมมาเยอะ คุณผ่านหนึ่งมาด้วยอ่ะคุณเปิดโลกทัศน์ คุณฝึกซ้อมมาเยอะ คุณก็จะต้องไปหาอะไรที่มัน อัปเกรดตัวเองฉันรู้เรื่องแฟลชฉันจัดทางแสงเป็น ฉันเรียนรู้เรื่องการ บล็อกแสงอะไรแบบนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้คุณเข้าใจในเรื่องของมิติของแสง การจัดแสง มันทำให้คุณ up level ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง สุดท้ายก็คือเรื่องของการแต่งภาพ ทิศทางการแต่งภาพจะต้องแต่งยังไง อะไรที่เกินพอดีผมจะพูดเสมออะไรที่เกินพอดีก็คือไม่ดีฮะการเร่งสีจัดเกินไป การทำให้สีมันดูจืดเกินไปอะไรแบบนี้หรือการจะย้อมโทน สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์ที่เราจะแบบเอ้ยไปดูงานคนนั้นหน่อยคนนี้นิด อันนี้สิ่งหนึ่งที่ต้องไปดูอย่างหนึ่งคือเรื่องของ reference reference คืออะไรเป็นลักษณะการอ้างอิงของงานนั้นๆ ผมเคยถ่ายแรกๆเลยสมัยผมถ่ายงานใหม่ๆผมอยากได้ reference reference ที่มีนะก็คือเป็นเจ้าสาวเหงาๆเศร้าๆแบบผีๆหน่อยไปถ่ายไปถ่ายมากลายเป็นนางพญางูขาวเลย <laughs> อันนั้นคือเรื่องเขาเรียกว่าธีมแตกคือไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองคิดคิดมาอย่างได้อีกอย่างอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องเป็นการฝึกการให้ reference กับตัวเองก่อน ให้ ref ตัวเองมาแบบนี้แล้วพยายามถ่ายให้มันตรงกับ reference ที่ตัวเอง วางไว้แล้วก็ต่อยอดจาก reference นี้ให้มันดีขึ้น กว่า reference ที่เรามีอะไรแบบนี้นั่นคือการต่อยอดพยายามหาโจทย์ให้กับตัวเองหาโจทย์หาโจทย์หาโจทย์มาแล้วพอได้โจทย์มาเนี่ยเราก็มองซิว่าไอ้3-4ข้อแรกเราเนี่ยเราเปิดโลกทัศน์แล้วเรารู้ในอุปกรณ์แล้วเราฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดีแล้วพอเราได้ reference นี้มาเราจะแก้โจทย์มันยังไงอันนี้คือการ up level แบบคร่าวๆนะฮะที่จะเล่าสู่กันฟังแล้วก็แต่คุณไปศึกษาเนาะมันก็อาจจะทำให้คุณมีเทคนิคอะไรที่มันดีขึ้นทั้งหมดที่คุยก็เป็นเกี่ยวกับเทคนิคการ up level ของคุณแล้วกัน ส่วนคุณจะต่อยอดได้มากน้อยแค่ไหนอันนั้นแล้วแต่รสนิยมและหรือคุณจะ ทำไม่ทำอันนั้นก็แล้วแต่ตัวบุคคลเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดเพียงแต่ว่า ก็ถ้าทำมันก็ดีถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไร <laughs> ประมาณนั้นโอเค คลิปนี้อาจจะเป็นอะไรที่แบบ เล่าสู่กันฟังเยอะนิดนึงนะฮะก็ต้องขออภัยนะอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันตัวอย่าง ประมาณนั้นเนาะก็ขอบคุณที่ตามรับชมครับผมไว้มี อะไรจะมาเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวว่ากันอีกทีบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว
Fly away, fly away 登ってゆこう。 Try again, try again 諦めないで。 Fly away, fly away 信じる限り。 Try again, try again 日はまた昇るだろう。